สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง วัดป่าดงหนองตาลเนาะค่ะ พาหลานไปเฮ็ดพาสปอร์ตก็เลยเดิน ทางมา ขอพรเนาะค่ะเนาะ วัดป่าดงหนองตาลค่ะ ที่อุดรธานีนะคะ เมื่อนี้ป้าไพก็มีโอกาสมาเลาะเนาะค่ะ กราบไหว้ขอพรน้ำลูกน้ำหลานเนาะค่ะเนาะ หลังจากลูกหลานเดินทางมาจากต่างประเทศเนาะค่ะ ก่อนจะกลับ ก็อยู่อีกโดนอยู่ดอกค่ะ ได้ไปเที่ยวอีกหลายหม่องอยู่ ก็เลย มื้อนี้จุดแรกเนาะค่ะเนาะมาเที่ยวกันมื้อนี้
ไปดูนู่นไปดูทางนู้น
คือบ่มี บ่มีเงินหน่อยบ่
อืม ไว้แล้วก็เดี๋ยวแบ่งด้วย
อ่า มีตะเกียงน้ำมันด้วย แอลลี่ สวัสดีครับ ดีค่ะ สวัสดีครับ ลูกเขยค่ะ ลูกเขย เออสวัสดีค่ะ ลูกเขยค่ะ จ้ะเดี๋ยวรอลูกๆเข้าห้องน้ำแล้วก็จะเดินทาง จะเดินไปพุ่นแล้วเนาะค่ะ ไปดูกัน ที่กราบไหว้สักการะบูชานะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ อันนี้ลูกหลานนะคะกำลังมากราบมาไหว้ หลานสาวหลานชาย
แม่
วัดป่าดงหนองตาลนะคะร่มรื่นมากค่ะ เดินทางมาอุดรธานีเนาะค่ะ พาหลานๆไปเฮ็ดพาสปอร์ตค่ะพี่น้อง ก็เลยมีโอกาสมาเดิน เที่ยวมาเที่ยวน้ำค่ะ แบตประไพกันน้อยหน่อยเด้อพี่น้องเลยจักสิทายได้ฮอดตอนใดเนาะ แบตเราก็เหลือน้อยแล้ว ก็จะไปถ่ายเบิ่งเนาะค่ะ หม่อง สลักสำคัญเพิ่น จ้า
ศาลาหลวงปู่ดงหนองตาล หลวงปู่ดงหนองตาลเป็นพระประธานองค์เล็กที่ตั้งประดิษฐานอยู่คู่กับวัดป่าดงหนองตาลมาตั้งแต่เดิมในอดีต แต่ไม่ทราบการพิทักษ์ พระประธานที่ผู้คนในพื้นที่ให้ความเคารพนับถือ ผู้คนจะนิยมมาขอพร บนบานเรื่องการสอบการเข้าทำงาน
มาถึงแล้วค่ะ วัดป่าดงหนองตาล
Have to take your shoes off.
Mm, no shoes, shorts, no mini skirts. You gonna eat Mark ไหม ไม่รู้
เลือดแล้ว ลูกเจเลือดแล้วครับ ตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
สาธุ สาธุจ้า มาถึงที่แล้วค่ะ วัดป่าดงหนองตาล น้ำใสสวยงามมากค่ะ พี่น้อง เป็นบ่อน้ำเนาะค่ะเนาะ บ่อน้ำสวยงาม สวยงามพี่น้องสวยงาม สวยใสมากเลย สวยงามขนาดพี่น้อง น้ำใส งามงามพี่น้องเลย
ปอปอไทยรวมว่าไงนั่นน่ะนั่งลงนั่งลง นั่งนั่งเออนั่งขาลง ยิ้มค่ะ มันปอตุ้งนั่งหัวขวาง ยิ้มนะ
สะอดน้ำใสพี่น้องเอ้ย สวยงามมากค่ะ อือหือ มีบ่อน้ำล้อมรอบจ้า บ่อน้ำเล็กๆล้อมรอบจ้าสวยงามมากค่ะ สาธุ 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 จบแค่นี้เด้อค่ะเด้อ วัดป่าดงหนองตาลจ้า น่าทึ่งน่าบูชาน่า ศักดิ์สิทธิ์เด้อค่ะเด้อ จบไว้แค่นี้ค่ะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะน่าบูชาน่าเลื่อมใสจ้า จากป้าไพจ้า